เป็นผลงานฟอร์มปังแห่งปีที่ on air แล้วได้รับคำชมอย่างมากมายถล่มทลายค่ะสำหรับละครพรหมลิขิตทางวิกสามพระรามสี่สรรผลงานโดยบอสหน่องอรุโนชาต่อจากละครบุพเพสันนิวาสด้านนักแสดงนำทีมโดย
รัง พัก
Pope ธนวรรธน์เบลล่าราณีพร้อมนักแสดงคุณภาพที่ตบเท้ามาร่วมงานกันอย่างมากมายค่ะล่าสุดก็ต้องขออวยยศละครค่ะเพราะแรงไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านก่อนหน้านี้ส่งความสนุกถึงประเทศจีนค่ะในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเป็นตอนแรกบนแพลตฟอร์ม Youku ค่ะล่าสุดแม่จีนแฟนๆชาวมังกรถูกใจเรตติ้งแรงแซงทางโค้งขึ้นแทนละครไทยมาแรงอันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม Youku ที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมมงคู่ขวัญตลอดกาลจริงๆค่ะ
ทาง
ช่อง DN2Party ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับความปังของละครพรหมลิขิตพี่ Pope และเบลล่าด้วยนะคะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ